ໂທໃສ່ຄືບໍ່ຮັບບໍ່ຫຍັງ? ຄິດວ່າໄປທາງພຸ້ນແຫຼະ ຄິດວ່າໄປລົງ ເອົາມາລົງພີ້ກ່ອນເດີວ່າ. ໄປລົງໃສ? ລົງນີ້ໄດ້ນີ້.
ສະບາຍດີແມ່.
ໂອ້ ເຮົາສະບາຍດີ ໄປຢູ່ລົດເຖາະ.
ອໍ ເຈົ້າ
ເຈົ້າບໍ່ເບິ່ງ ຈະເຮັດຈັກ
ໂອ້ຍ
ເອີ ຕົວກາງຫັ້ນແຫຼະ ຫ້ອງອັນບ່າວຊົງ. ໃຜມັດມັນ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນອັນນັ້ນເດ້.
ຫ້າມ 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 ຫ້າມລົງຕິດໆ ໂຕ
ຫ້າມລົງ ຫ້າມລົງຈ້ະ.
ແລ້ວວ່າໃນເປເກີນມາແລ້ວເວີຍ.
ໄປແບ່ງໄມ້ມາເອົາໂລດ. ບໍ່ກ່ຽວ ບໍ່ແມ່ນຂອງເຮົາເນາະ. ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ແລ້ວ ແລງຂ້ອຍມານອນເຝົ້າ. ເອີ ຂ້ອຍກໍບໍ່ນອນ ນອນເຝົ້າຢູ່ນອກພີ້.
ນອນເຝົ້າອັນໄມ້ນີ້.
ເອັດ
ເອີ
ຢ້ານມັນເຫ່ຍແມ່ນຂອງເພິ່ນແຫຼະ.
ແມ່ນຄວາມມາສົ່ງແລ້ວກັນເຫ່ຍຈະຄົນມາແລ່ນເອົາໄປເລີຍ.
ເຕັມທາງຊະ ມັນໜັກເວ້ຍ
ເມົາແລ້ວວະ ເຫັນງົວແຮງຄະລຸຄະໂລຢູ່ນຳທາງ.
ແມ່ນໃຫ້ຄົນຍາວເນາະ.
ເອີ ງົວຂີ້ງົວຄືຫຼາຍແທ້.
ແມ່ນບໍ່ນີ້ຫາ ດຶງລົງບໍ່ໄດ້ນີ້.
ບໍ່ແມ່ນເດ້ ບໍ່ແມ່ນໂຕນະ ທາງກາງຂອງເຈົ້ານະ.
ຂອງນ້ອງເຈົ້າ ຂອງນ້ອງດາວນະຢູ່ນີ້.
ໄດ້ໄປທີ່ໄດ້ລົງ ຫ້ອງແມ່ຜູ້ເຈົ້າເພິ່ນມາໂຈມມາແມ່ຊະ.
ແບກໄດ້ມາ
ແບກເອົາເອງແມ່ເນາະ.
ເພາະວ່າຂອງເຈົ້າແລ້ວໃຫ້ຈະແບກເມືອ.
ໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
<laughs>
ເຂົາເກີ
ເອົາໃຫ້ໄປສ້າງນ້ຳຕື່.
ມັນໜັກເນາະ ນ້ອງຈ້ອຍ ໄມ້ໃຫຍ່ເນາະ.
ຈ້າພຸດກໍຍັງແບກເບີບໍ່ຮອດເຮືອນເວົ້າ.
ຮະ ໃຜນັບ 16?
ຕົວແກ່ມັນນັ້ນແຫຼະ ນັບ 16 ເຊັນ ເອົານັບຄື 15.
ໂອ້ຍ ເຮົາໄປນັບໄມ້ເສດ ຊ່າງພຸດເກັບຂຶ້ນມາຈັກ. ແຕ່ຂອງເຮົາຕອນນັ້ນກະ ໂຕນີ້ຂອງເຮົາລາວກໍຍັງ
ວ່າລ້ານສີ່ເນາະ.
ເອີ ລ້ານສີ່ວ່າ ບໍ່ແມ່ນວ່າ. ນີ້ແຖວກາງນີ້ແມ່ນເບິດຈ້ອຍ ແຖວກາງນີ້.
ບໍ່ແມ່ນທີ່ໂຕມັດໄວ້ນະຈ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນໂຕມັດ.
ອັນນີ້ມັດໃຜມັດຊະ?
ຊ່າງພຸດ ມັດພວງອັນຜ້າທ້າຍຂຶ້ນລົງ.
ເອີ ມັດພວງ ເອີ
ມັນບໍ່ແມ່ນມັດເອົາໄມ້ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ມັດເອົາໄມ້ໄດ້.
ເອີ ເຂົາເຈົ້າຄົນລະເລື່ອງແລ້ວຊະ.
ຜ້າທ້າຍນັ້ນມັນຫຼົ່ນແລ້ວ.
ແມ່ນບໍ່ຕົວນີ້?
ເອີ ສອງເສັ້ນຢູ່ໃນຫັ້ນ ຕົກນອກ.
ຕົວນີ້ໄດ້ຊະ.
ແມ່ນ
ແມ່ນຄືກັນ.
15 ແລ້ວແມ່ນພໍນະລຸງແຂກ. ລົງນຳເອົາແມ່.
ຈັກໂຕແລ້ວເອົາລົງນະ?
ເອີ ເຮືອຂອງນ້ອງດາວມາເດີ.
2
13นี่ ไม้ช่องโต
นี่
นี่เนาะ
แม่น
เออนั่นแหละน้องทงว่าจะงามค่ะ
เลือกเอาอยู่ใดก็งามๆตัวใดเช่นไงนี่บอก
หากได้14นะ
เนี่ยนี่
15นี่
แก้เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้นั่น
แน่จะได้เฮือนพอลูก
เอาบัญชอยให้กินนี่ว่ามันก็อยากเด้งอย่างนี้แหละ
เออนั่นแหละมันเด้งนะฮะ
ไปเข้าปาดครับ
โอ้ยมันเด้งแบบนี้มันสิยากมันใช่ มันก็ชื่อเลยไปเลยกันเนาะ แล้วเอาขึ้นไปนั่งนะบลู โอ้บ่มักเด้งอีกคนนี้เนาะ
อ๋อ ตอนนี้กูเอาไม้แดงผลบะเวียง
ไม่ทิ้งเลย
ไม้นี่ค่ะ
ของมียี่ห้อเนาะเดี๋ยวแข่งใช่ไหม
ใช้ครบแล้ว
นี่หกเห็นตัวนั้นก็ถึกนะ
แม่นแล้วนะโอ้ย
คือพอมาจบจากกลาง
บ่เรานับอันน้ำมือเจ้าหันตะกี้ฮะ
ตัวนี้บ่
แม่น มันบ่แม่นว่าของผู้ช่วยอันนะวะ
ขอใครได้ ขอละ ขอเลยยังไม่จักอันผู้ชายมา
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะแม่เนาะ เบิดสมองสุบนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้อง ทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยเพียงเนาะ แวะเวียนกลับเข้ามาหาอยู่ทางบ้านทางเฮือนของลุงแก้วพี่น้องเนาะอยู่ทางเฮือนในของเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลังจากได้เฮือนใหม่เข้ามาทางในพี่จนเช้าจนมองบัดนี้เนาะ <laughs> ขี่งัวขี่หยังบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มันดินทำไมมัน
สบายดีแล้วลุงเด้อ
โอ้ยสบายดี
มุงนี่บ่อนสิเฮ็ดฮ้าน
โดย
เนี่ยเจ้าสิก่อออกมานี้ เสาสองต้นบ่
เสาสี่ต้น
สี่ต้น
เอาสุดเลย
อ๋อก่อสุดเลย หากท่านได้แก้มา
ยัง แก่ยังอยู่พุ่น
ก่อไปสุดเลยเสาสี่ต้น เฉพาะจัง
ไม่ ก็ได้มาแล้ว
เป็นที่นั่นเนาะไม่คือว่า
เพิ่นช่วย ทางไม้ทางในมุ้งเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นช่วย
คือว่าไม้นี่ทางแนวมุงแนวหยังเลย
เอาบ่ได้ โดย
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาแล้วเนาะ
มาทางน้องลา ทางต่างประเทศนี่แหละ
<coughs> มาเติมกันเนาะ พอได้ห่านได้ยัง
ก็ยังมีแต่สิ จะหาหินเทบางๆไปพอมันบ่เปื้อน ตั้งมุงเลยร้อยก็สิเท
บัดตัวนี้เฮาบัดไล่อันนั่นน่ะเนาะในก่อได้ยังเลย
โดย
ทางเข้าทางออกน่ะแม่นเข้าหลังบ้านพุทธเกี่ยวไปทางนั้น
เขาพุ่นเขานี้ ใส่น้ำใส่ในใส่วางนั่นแล้วเห็ดหม้อต้มเผยใส่นั่นละ
ลงไปเบื้องนั้นนะมันอยู่เบื้องทางดุมแน่เนาะ
นั่นแหละ
อยู่เบื้องตรงเพอต้มยัง ก็ออกมา 3 เมตร 50บ่
เอา3 เมตร 50 3 เมตร 60
อยู่หม่องลุงยืนนี่แหละเนาะ
ประมาณนี้ครับ
เพราะว่าเฮาออกไปลายก็มันอยู่ทางเนาะ ย่านแน่ ผมนั่นโดดทางหนึ่งมาเพิ่นก็สิบ่ให้อันนั่นออกอีกมันสิเชิงทอกับทอของเขาเจ้าอีกแน่นอนดู มันเป็นทาง
เห็นเฮายอมออกเฮาก็ต้องได้ ใส่ท่อแล้ว
โถ ใช้ทอถม
ใส่ท่อถมแล้ว
อืม
ต้องได้ใส่ท่อถมมัน ถมแล้ว
อืม
ก็ต้องได้ขุดขวดใส่ท่อ ถมมันคือของเพิ่นแล้ว
อืม เนาะ
เนี่ยสิได้เห็นเฮาสิถมไปเลยมันก็ ตันทางน้ำไหล
บ่ได้อีก
เดี๋ยวทางวองวาวาเฮาอีก
บัดงัวควายไผมาขี่ใช้เต็มปึ้งนี่
ว่าในบ้านเขาบ่ได้ผูกไงผมยังไง
เออ
กลางคืนมานอนเต็มในทางแล้วมึงเกี่ยวรถเหยียบตายก็ เขารถก็ตำตายเลยเขาเอาเลย
อ่า
รถพวกตำเราเมื่อเลย
เพราะแบบว่า FC เพิ่นว่าอันงัวควายอยู่ ตอนคืนคือว่ามีงัวมีควายแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ผูกมานอนไปโลดนำถนนถนิน
นอนตามถนน
แบบ
รถตำตายกับ
แบบ
เจ้าของรถว่างัวไผงัวไผบ่มีเขาหามขึ้นรถ
ขี่แบบ เอาไปเลยเนาะ
ไปเลย
เออ
ตายหลายโตแล้วเขาเมื่อ รถเพิ่นเพเด้
อืม
เพิ่นเอาเมื่อหลายโตแล้ว
เออ
เจ้าของงัวก็แล่นมาเบิ่งก็ บ่แม่นงัวเฮาหรอกแล้วเบิ่งรถเพิ่น
อืม มานี่เสามันกับตัวนี้ได้ตัดออกอีบ่ดุงคือว่าฝังลงเลย
ตัดแล้ว ขุดเบิ่งแล้วก็ฟังก็ตัดออก
เออ ตั้งแต่ออกไปนอนอยู่เพื่อนเขาน้องๆพุ่นกันชุมเจ้าก็บ่ได้เข้ามานอนเลยบ่
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้ามาเลย
บ่ได้เข้า
เออ
มีแต่ผู้ เอาไปอย่างแล้วมันนอนอยู่เฮือน
มีแต่เพิ่นหันผู้เผาเฮือนเนาะ
มีแต่เพิ่นอยู่เท่านั้นแหละ
เขาว่าชงนี่มานอนพี่บ่ตอนคืน
ก็มือมามือบ่
อืม
เพราะว่าคันได้ถ้าเปิดร้านก็สิได้นอนประจำแหล้ว
แม่นหั้นแหละถ้าว่าเฮาได้เปิดห้านเปิดหยังได้ก็ ต้องได้นอนเผาประจำเผาเครื่องเผาของได้ต่อไป เพราะว่า หนึ่งมาเฮาเปิดห้านเปิดหยังนี่เฮาก็ได้ลุกแต่เช้าเนาะ ลุกแต่เช้าขายเฟอขายหยังก็เตรียมเครื่องเตรียมของได้แต่ละมื้อ
ไปนี่ก่อนถ้าว่ามัน ได้อันนั้น ค่าดีก็สิบ่พอโบกเลย
อืม
แต่เทื่อที่ทุบออกเลยเขาจัก
มันเบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะ
โดย
แม่นหั้นแหละ
แล้วก็มาแอมปิดเปิดอยู่ที่เลยทุบออกตัวนี้
มันตั้งแต่เฮาเฮ็ดแบบเป็นประตูเลื่อนดึงขึ้นดึงลงเลยเนาะ
โดย
มันสำบายได้หน้าด้านข้ามันสิแบบนั้นได้กูมือนี่ เพราะว่า <coughs> มันเจ้าก็จะได้พื้นที่กว้างนั่นนี่พื้น สมมุติว่าเฮานั่นน่ะแถวนี้มันก็แบบสิเป็นนั่น ทะลุกันเลยนะว่าง่ายๆซะ
เอาพาทะลุออกเนาะ
อืม มันหลังคานี่เป็นสีขาวเจ้าชื่อใหม่กับสีขาวคือเก่าบ่
สีขาว
เอ
เอาสีขาวเลยเพราะว่า
อ
เพิ่นจะเอาสีใหม่มันบ่เข้ากัน
บ่เข้าเลย
<laughs>
มันจะเป็นลายสีพอแห้งนะแต่หลังเฮือนใหญ่ก็เป็นสีหยังสีส้มบ่
สีส้ม
บัดตัวนี้อีกบัด
สีส้มสีแดงก็มีนะ สามสีเลยเด้อเฮือน
<laughs> สามสีเลยเนาะ
สามสีเลยนะ
เออ
สีแดงทางนั้นทางใต้
เออ
สับกัน เป็นสีขาวตัวสีขาวอีก
เฮือนต่ำเนาะ
หน่อย
เดี๋ยวว่าเฮือนต่ำเสานี่มีแต่2 เมตรปลายหนึงบ่ลูก
หน่อย ต้องไม่50
2 เมตร 50พี่น้อง ต่ำกว่าทางอีก
เขาตั้งต่ำเลย
ก็แต่ทำบิด
ตั้งต่ำที่แรกอะไรแรก
ตัวใหญ่ลังใหญ่พู้นเนาะ
โดยมันเราจะต่ำเลย
มันเฮาเกาะมันแห้งต่ำต่ำไปเรื่อยๆ
ตอนที่แรกครับ เก็บสูงสูงอยู่ คือหาเงินค้ำก็บ่มีนะ แล้วอ๋อเฮ็ดพอได้อยู่ระยะละบัด
เฮ็ดพอนั่นเนาะ
น้อยตะกี้ก็เฮ็ดน้อยๆได้เฮ็ด5 คูณ 6ตะกี้เฮ็ดหลังน้อยๆ5 คูณ 6พอได้อยู่บัดลูกได้ลูกหลายคนเลยก็จะขยายออกขยายออก
ก็ออกไปเลย
ไปปีละห้อง ปีเล็กปีน้อยออกไป้ทีละน้อย
โอ อืม
เหมือนว่าเอาออกบัดเดียวใหญ่ๆตั้งบัดใหญ่ๆบัดเดียวได้บ่
อ
ออืกทีละน้อยทีละน้อย
ม อืม
ก็ไปทีละน้อยก็
ก็พุ่นก็พี่ออกไปเลย พออยู่เหตุเทือนนี่มันบ่ชุดจักเทื่อใดมันบ่ได้จักเทื่อมันได้ไปทางนั้นทางนี้ตลอด
บัดนี้ดึงออกมาพี่ก็เห็นกว้างแล้วบัด
อืม อืม มาพี่ ปีทำบิดกะแรกๆกะ มันนี่เฮาเข้าที่เข้าทางสมมุติว่ามัน ธุรกิจหรือว่า งานมันแบบราบรื่นเนาะค้าขายแบบพอไปพอมาก็ ข้างพุ่นข้างพี่ก็ ทุบคือจะเว้าหั่นแหละ
<laughs>
ตัวนี้
บ่พอโบกดอก
บ่พาโบกก็ได้
เราถาถูก
บ่ได้ได้ คักอยู่ดอกอยู่พี่น่ะมันใกล้ถนนใหญ่
<laughs>
หนึ่งมา ขายเครื่องขายของต่อไปบัดเฮาฮู้วิธีขายแล้ว มันบ่แม่นแต่มันบ่มีแต่อันเพ้อบ่ได้
เนาะ
มันมีเบิดได้กะต้มขนมแบบพวก
ครับ
อัน เครื่องใช้ว่าซั่นซะปลาแดกแป้งนัวมาหยัง
ปีหน้าเพิ่นว่า ฮ้านนั้นบ่อนเราเคยซื้อเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างนำเพิ่นเด้ เพิ่นมาซื้อดินปีหน้าเพิ่นว่าสิมาเปิดให้ลูกเพิ่นมาขายเครื่อง
บ่
นำเพิ่นว่า
โอ้
ขายเครื่องตะกี้ขายเครื่องก่อสร้างขายเครื่องนั่นแหละ
เออ
ลูกสาวเพิ่นสิมาอยู่ได้เดี๋ยวนี้ นี่เพิ่นซื้อ ตอนนี้
เออได้หิมทางคักก็ดีแล้วกันเนาะ
เพิ่นมาเว้า ไว้ว่า เจ้า ที่เจ้าจะดำนาเด้อ โอ้เช้านี่ก็เจ้าจะดำนาใส่ได้ข้อยสิเอาดินมาคูนแล้ว
เอาแต่เก่ามีคนลำหน้าบ่
เพิ่นดำนาใส่เพิ่นหาก็ซื้อปีนี้เด้
โอ้
เจ้าว่าสิเป็นตะกร้าน้องจ้อยบ่จัก <laughs> <laughs> ว่าท่านได้เว้านำเพิ่นอยู่เพราะหว่านกล้าน้องจ้อยใส่อยู่จัก
คำเพิ่นยังบ่ถมง่ายเนาะ คำว่าเพิ่นยังบ่ถมง่ายก็ว่าหว่านใช้งามบัดหยังได้ลุงเอ้ยน่ะ
โอ้กินมีแต่ขี้งัวซ้ำบ่ฮักเลย
ขี้งัวหลายซ้ำคเดียวได้น่ะ
เอาเพิ่นไป
แต่ถ้ามันเป็นดินเราแหละสมมุติว่าเราบ่ได้ถมเขาก่อลำให้ก็ไล่ได้ <coughs> มันไปเปลี่ยนเจ้าได้เด้เนาะ
แม่นแล้ว
ข่อยบ้านกล้าใช้สิดอก
บ่หว่านกล้าซื่อ ลกกล้าเจ้าจะมาถมเด้อ
เรามาซื้อดินอยู่พี่ โอ้ไกลเติบรถไถเนาะ
ไกลเติบแล้วโดนเติบแล้ว
อันนี้ยังมาบ่ฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นแก่ไม้มา ไปซื้อไม้ ซื้อไม้มา เฮ็ดร้านค้าบ่ชงพี่น้องเนาะ เปิดร้านค้าเปิดก๋วยเตี๋ยวยังบ่ได้ลองนำเพิ่นอยู่เพิ่นลองแหละมื้อน่ะเนาะ เพิ่นพากันลองนะเฮายังบ่ได้ลองอยู่ คือว่า เขาท่าอยู่บ่ส่งว่า
เนาะ เป็นรถไฟฟ้า
นี่
ไฟฟ้าน้อย
นำทางนี่ ย่านนะเด็กน้อยนี่มัน ขี่รถไฟฟ้ามาหยังมันอยู่ทางแบบ
ยังดีเขาแข่งกันแล้วติเนาะ
แม่น
มันแข่งกันแล้วจังนะ ว่า
วันนี้คิดว่า สิโบกเพื่อนน้องชายหล่าแล้วบ่ยังได้มาพี่
โบกบ่สิโบกมื้ออื่นโบกน้องเสือทอง
เออเพื่อนน้องเสือทองแล้วเนาะ
โดย
เออ
มื้ออื่นว่าตะลุมกันนะจะว่าจะให้มันแล้ว
<coughs> ไผสิมีไผว่าพวกนี้เขาน้องดาก็มาพี่เลย
เอาเขาสั่งที่ตาลแน่
อ๋อบอกเพิ่นนะบ่
บอกแล้ว
อ๋อ
สั่งที่ตาลแล้วก็มี ตานั่นบ่น้องสง
อืม
3 คน4คน4 5 5คนทั้งผู้ที่ปูน สองน้องจ้อยกับบ่าวซ้อม
โอ้
ที่ปูน
เป็นห้าคน
5คน
อืม
ตะลุมบอลจะว่าสิแล้วไปจักว่ะ
คำว่าเฮาเฮ็ดแต่เช้าก็สิแล้วอยู่ แต่เช้า หากบ่อยากแล้วแหละ ยังเหลือสี่บ่แม่นบ่
เฮ็ดสีแพง
สี่เพลง เพื่อฮอนชายฮอนหยังอีก จะได้ให้น้องๆเพิ่นเปิดน้ำเปิดหยังไว้โลด <coughs> เปิดน้ำเปิดหยังเตรียมไว้
เตรียมไว้เตรียมหอนทรายไว้
แม่ เดี๋ยวพุ่นน่ะจังมาเฮ็ดพี่บัดนี้เนาะ เดี๋ยวพุ่นมาเฮ็ดพี่ ນຳບ້ານນີ້ມີຈັກຮ້ານ ຮ້ານຄ້າມີແຕ່ທາງຮ້ານນັ້ນບໍ່?
ມີແຕ່ນັ້ນ.
ເອີ
ຈຸດນີ້ບໍ່ທັນມີຈຸດນີ້
ຍັງບໍ່ມີເນາະ.
ແລະ ຮ້ານເຝີບໍ່ທັນມີ
ກັບຮ້ານເຝີນຳວານນີ້ຍັງບໍ່ມີເນາະ.
ມີແຕ່ຜູ້ຮ້ານຕັດຜົມຢູ່ໄກເດ້ ຮ້ານຕັດຜົມ.
ອໍ ວ່າງເງິນໄປຕັດຜົມພຸ້ນ.
ໂດຍ ຮ້ານດຽວນັ້ນ ຄົນກໍລົງໄປກິນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ໄກເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວັນໄປຊື້ໄມ້ ບັກເຂົາອັນຊ່າງພຸດຊິແລ່ນເຂົ້າໃນພຸ້ນເລີຍບໍ່ຈັກ ຫຼືວ່າເຂົາແລ່ນເຂົ້າໃນບໍ່ຈັກ.
ແລ່ນມາພີ້ກ່ອນ ຫຼືວ່າມາລົງໄມ້ພີ້ກ່ອນ.
ຍັນວະ
<coughs> ບໍ່ໄດ້ວ່າມາລົງພີ້ກ່ອນເດ້. ບອກແລ້ວລົງພີ້ກ່ອນ.
ມາລົງໄວ້ພີ້ກ່ອນ ເຮົາເອົາໄມ້ທາງນີ້ຂຶ້ນນຳຫຼັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄມ້ຂອງເຈົ້ານີ້ຂຶ້ນນຳຫຼັງ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງໄມ້ມາລົງພີ້ກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງໄປລົງຫ້ອງນ້ອງດາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍມີແຕ່ຊິໃຫ້ເພິ່ນເຮັດ ບໍ່ຕ້ອງແບບວ່າຕ້ອງຖ້າເຮົານະ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ໃຫ້ລາວເລັ່ງເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວ.
ໄກເຕີບຢູ່ດອກ.
ຮະ?
ມາຈະພາກັນແວ່ຕະຫຼາດໄປຈັກ.
ເອີ
ພາກັນແວ່ຕະຫຼາດ ຫຼານໃຫ້ຈັກຕະຫຼາດ ແວ່ຕະຫຼາດນັດ.
ຊ່າງພຸດກັບເມຍຢ້ານແວ່ລົດຈັກ.
ຫາຊື້ຂອງກິນກ່ອນນະ.
ເຂົາບໍ່ສົ່ງນີ້ຢ້ານບໍ່ແວ່ດອກ.
ເນາະ.
ຝົນຕົກໂລດມັນນະຄືຄ່ຳໄວເນາະ. ຝົນຕົກໂລດມັນຄືຄ່ຳ ມັນອັນນັ້ນ. ພາກັນໄປ 4 ໂມງນະພີ່ນ້ອງ 4 ໂມງ. ຕອນຄືນນີ້ເຕັມເບິດແລ້ວ ງົວຄວາຍມານອນແຖວນີ້ຕິ.
ເອີ
ເຕັມປຶ້ງນະ ຄັນມັນນັ້ນ ເຈົ້າເກາະອອກມານີ້ກໍ ຄຳບໍ່ນັ້ນກໍຫ້ວຍ ມັນມາຊົນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຄຳຄົນບໍ່ໄລ່.
ໄດ້ຕອກຮົ້ວໄວ້ແຫຼະ.
ໄດ້ຂັງ ເຮັດຮາວຂັງໄວ້ແລ້ວ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຂົ້າມາ. ມັນເປື້ອນນະ ລົດນັ້ນ ນັ້ນນະ ບໍ່ນັ້ນນະ.
ຮະ? ເລີ່ມປິດຕັ້ງໃນອ່ະ ແສງໄປຍັງໄງເດ້ ລຸງໄມ້ເດີມາແສງ
ເພິ່ງເຕີມເນາະ ເຮືອນຫຼັງນີ້ອັນເຂົານ້ອງດາປູກະເບື້ອງນີ້ຕິ
ແມ່ນ
ເພິ່ນຫາກໍເຮັດປີນີ້ເດ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ເນາະ
ພາກັນຍົກ
ແຕ່ຈິງໄມ້ກໍຫຼາຍໂຕເຕີບຢູ່ ກໍມາໂທໃຫ້ເພິ່ນມາໄປສົ່ງມາເອົາ ບັດມັນຊິບໍ່ໄດ້ໄມ້ທີ່ເຮົາມັກອີກ
ເນາະ ເພິ່ນຊິເກັບເອົາແຫຼະ.
ເພິ່ນຊິເອົາແນວໃດເພິ່ນກໍຊິເກັບໃຫ້ໂລດ ເພິ່ນຊິບໍ່ຄືໄມ້ເຮົາໄປເລືອກເດ້. ເຮົາໄປເລືອກເອງ ບັດເຮົາຫາເລືອກເອົາແຕ່ໂຕມັນຄັກ.
ໄປຊອຍໂລດເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປຄືໄມ້ຄ້າງອັນນັ້ນແທ່ງນ້ຳກະສັ່ງກໍຊອຍ ຊອຍໂລດ.
ນີ້
ຢາກໄດ້ເສັ້ນນີ້ຊອຍໃຫ້ໂລດ.
<laughs> ຊີ້ເອົາໂລດເນາະ.
ຊີ້ເອົາໂລດ.
ຄັກຢູ່ ຄັກ
ຄັກແລ້ວ ໄມ້ແຂງ ແຂງຄັກເດີ. ໄມ້ເຂັງຊ້ຳ.
ໂອ້ຍ ຕອກຕະປູເຮົາບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ລຸ້ນຊີ້ຢ່າງດຽວ ຕອກຕະປູບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ຕ້ອງຕອກເລີຍແຫຼະ.
ມີແຕ່ນັອດຫັ້ນແຫຼະ.
ນັອດຈັບເອົາຢ່າງດຽວເລີຍ
ຊື້ນັອດໃຫ້ ຊື້ນັອດໄວ້ເດ້.
ຈັບໃສ່ຂາ ໃສ່ຂາມາຈັບເອົາເລີຍແຫຼະ. ຂາຂຶ້ນໜານີ້ເນາະ.
ໜາ ໜາ ແລ້ວບັດນີ້ບັດເສົາມັນເປັນເສົາກົມບັດນີ້ ມີແຕ່ລຸ້ນອັນຜຸນຮູອັນນັ້ນອີກນະ ທຳບໍ່ຖາກເສົາເຂົາອີກ.
ສີເອັກໆ ເລີຍ.
ຖ້າເຮົາເຄີຍເຮັດທວກລົດນີ້ ຫ້ວຍ ຈົນລືມ ໄມ້ເຄັງນີ້ ສັ່ງຢ່າງດຽວ ສັ່ງແຕ່ມັນໜັກ.
ໜຽວ
ເວລາເຮົາຍໍ
ວ່າໜັກ ໜຽວ ໜຽວໄດ໋
ໜັກກວ່າແນວອື່ນ ໜັກກວ່າໄມ້ແນວອື່ນ. ຄິດເບິ່ງວ່າເຮົາແກ່ນີ້ ຮັບນ້ຳໜັກນີ້ ລຸ້ນແກ່ໄມ້ນີ້ ໂອ້ຍ ເຂົາເຈົ້ານີ້ເຫັນນີ້ຈົນຢ້ານພຸ້ນນະ ໄມ້ພຽງຄໍນີ້ຍັງບໍ່ເປັນຫຍັງ ແກ່ພື້ນແກ່ຫຍັງກະຖ້ວມຫົວ. ຄຳທວກໂດດໄມ້ເຄັງນີ້ຄືວ່າໝັ້ນໃຈນະ ໃຜກະ.
ຕະກີ້ເນາະ ສະໄໝຕະກີ້ມັນກຽນ ກຽນເພິ່ນເອົານະ ຄົຍມັນກໍເອົາໄມ້ເຄັງເດ້.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຂ້ອຍກຽນເນາະ.
ຂ້ອຍກຽນນີ້ມັນໃຫຍ່ແລ້ວ ແກ່ເຂົາໄດ້ເປັນທະເລຖັງ.
ໄມ້ເຄັງ ໄມ້ຍູງ
ໄມ້ເຄັງ ໄມ້ຂະຍູງ.
ທີ່ເພິ່ນເຮັດ
ໄມ້ຂະຍູງ ຍູງຕີນມັນ ເຮັດກົງຕີນ ດິ້ວຕີນມັນ.
ແມ່ນ ໄມ້ພວກໜຽວໆນະ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າໜຽວແລ້ວກໍເນື້ອສົນ ທີ່ເພິ່ນເອົາເຮັດ.
ຍັງໝົດແລ້ວ ຄົນລຸ້ນເຮັດສານກຽນ
ເບິດແລ້ວເນາະ.
ຍັງໝົດ
ແບບລຸ້ນນັ້ນ ລຸ້ນເຮັດແຕ່ກີ້ ລຸ້ນນັ້ນ ພວກອັນນຳບ້ານນີ້ກໍບໍ່ຢາກມີຄືກັນແລ້ວເນາະ.
ຍັງກໍບໍ່ຫຼາຍ ຍັງສອງສາມຄົນຢູ່.
ຫາກຽນນີ້ເບິດໄດ້ກຽນ.
ໝົດແລ້ວ ຫາປຶກສານຳເພິ່ນຢູ່ ເປັນຢູ່ຄັບ ຖາມວ່າເປັນຢູ່ ຢາກຊວນເພິ່ນເຮັດ ເຮັດລອງເບິ່ງ.
<laughs> ເຮັດໄວ້ເບິ່ງຕິ.
ເອົາເປັນຢູ່.
ໂອ້ຍ
ຈະລືມແລ້ວ.
ໄປລົງພຸ້ນບໍ່ ເບິ່ງ ໂທເບິ່ງກ່ອນ ຈະວ່າໄປລົງໃນພຸ້ນເລີຍ ບໍ່ຈັກບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນ ບໍ່ຈັກ ເຖິງເຕີບເລີຍ.
ລົງພຸ້ນ ຊິເລີຍມາພີ້ໄວ້ຈັກເນາະ.
ແມ່ນ ໄປຄົ້ນໄມ້ຄືເກົ່ານະ ໄມ້ໂຕນີ້ຢູ່.
ເລື່ອງຜູ້ຊົມແລ້ວ ທີມສຸລົດຄັນເກເຂົ້າມາບໍ່?
ຖ້າລົງພຸ້ນນະ ຊິແກ້ໃຊ້ລົດຕົວເອງມາບໍ່ຈັກຕິ.
ຈັກ.
ເຫັນວ່າເຮົາມານັ່ງຖ້າເຫິງຊື່. ຄືບໍ່ຮັບຊະ?
ໂອ້ຍ
ແມ່ນ ເອົາໂທລະສັບໄປນຳຢູ່ບໍ່ກິນ? ບໍ່ຮັບ.
ໄຫຼມາທາງນີ້.
ບໍ່ມີສັນຍານບໍ່ຈັກ.
ໂທຫາຜູ້ຊ່ອຍເບິ່ງດູ.
ຮະ?
ວ່າໂທຫາຜູ້ຊ່ອຍ.
ຊ່ວຍຈັກມີອັນ ຄືບໍ່ເຫັນໂທຫຼາຍມື້ເລີຍ ຜູ້ຊ່ວຍ. ຈັນມາຊ່ວງແຖວມັນບໍ່ມີສັນຍານນະ ເບິ່ງໃກ້ໆໄດ້ ຄຳວ່າຊ່ວງແຖວບໍ່ມີສັນຍານ ບໍ່ເຫັນນະ. ຕິດຢູ່ ຫາກບໍ່ຮັບ. ຄຳຢູ່ນອກ ຄຳອອກນອກຕ້ອງຮັບເນາະ ຕ້ອງມີສັນຍານເນາະ. ດຽວມີແຕ່ວ່າເຮົາ ຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້າເພິ່ນນັ້ນນະ ເຮົາຈັ່ງຊິຖ່າຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງ ບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ອງເພິ່ນຊິເອົາມາລົງພີ້ເລີຍ ຫຼືເອົາອອກໄປລົງຢູ່ນອກພຸ້ນກ່ອນ ຫຼືວ່າແນວໃດພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມຄລິບ ທີ່ວ່າຢູ່ທາງເຮືອນໃນຂອງລຸງແກ້ວ ທີ່ວ່າເຮົາຊິ ເພິ່ນຊິເຮັດຮ້ານຄ້າໃຫ້ບ່າວຊົງກັບນ້ອງວີພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິຂາຍກ໋ວຍຕຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າ ເພາະວ່າ FC ເພິ່ນກໍເຫັນຢູ່ແຕ່ພຸ້ນນະ ຈົນລືມທາງນີ້ແຫຼະເນາະລຸງ. ຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງກໍຢູ່ແຕ່ທາງນັ້ນເວາະ ຈົນລືມພຸ້ນແຫຼະທາງນີ້ນະ. ກໍຊິນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດົນໆຈະໄດ້ເຫັນຄລິບທາງນີ້ເທື່ອໜຶ່ງ ແລະ ເບິດມື້ເພິ່ນມາເກາະມາຕໍ່ເຕີມມາຫຍັງທາງນີ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເດີລຸງເດີ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.